สวัสดีครับพบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้ผมมีหุ้น 5 หุ้นนะครับส่งกราฟดีมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจนะครับก็หวังว่า หุ้นที่ผมเอามาวันนี้นะครับจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ และก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก TradingView นะครับ ไปดูกันเลยนะครับเริ่มกันที่เซตกันก่อนนะครับ SET Index นะครับวันนี้ปิดแดงนะครับ ที่ราคา 1,676.46 นะครับ ตอนนี้เซ็ตก็ ย่อลงมาแล้วนะครับ ข้อมูลวันที่ 11 นะครับเดือนเมษายน 2565 นะครับ หุ้นตัวแรกนะครับเป็นหุ้น ALPHAX นะครับ หุ้นตัวนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไซด์เวย์ในกรอบอยู่นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่2บาท.02 สตางค์นะครับ ตอนนี้ทรงกราฟก็สวยใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า ขึ้นมานะครับจาก1บาท70นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่ สูงสุดอยู่ที่2บาท20 สตางค์นะครับแล้วก็ย่อลงมาที่2บาท.02 สตางค์นะครับผมมองว่าราคาตรงนี้ก็ น่าสนใจน่าลงทุนนะครับสำหรับใครชอบหุ้นตัวนี้นะครับก็ เอาไปติดตามเอาไปศึกษาต่อได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวต่อมานะครับเป็นหุ้นเมกานะครับ เมการาคาตอนนี้อยู่ที่48 บาทนะครับ ทะลุแนวต้าน46 บาทขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นขาขึ้นเล็กๆนะครับ จากราคา ประมาณ42 บาทนะครับขึ้นมาถึง48 บาทเลยนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับถ้าใครจะซื้อหรือใครจะติดตามนะครับ ผมแนะนำเป็นผู้เล่น ที่เล่น breakout นะครับก็คือแทงทะลุแนวต้านนะครับเพราะว่าหุ้นตัวนี้ ราคาตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไปสูงแล้วนะครับ ใครจะตามก็ ดูทรงกราฟดีๆนะครับดูพื้นฐานดีๆก่อนนะครับจะตามหุ้นตัวต่อมานะครับเป็นหุ้น BCP นะครับหุ้น BCP ตอนนี้ราคาอยู่ที่30บาท50 สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็จ่อเบรกแล้วนะครับมีแนวต้านอยู่ที่30บาท75 สตางค์นะครับ ก็สำหรับใครที่จะเล่นหุ้นตัวนี้นะครับผมแนะนำให้เล่น Breakout นะครับก็คือแทงทะลุแนวต้านแล้วไปต่อเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นสไตล์นี้ก็เอาไปติดตามได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวต่อมาเป็นหุ้น BCH นะครับตอนนี้ก็ทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วนะครับ จากเดิมแนวต้าน21บาท90 สตางค์นะครับตอนนี้ทะลุขึ้นไป ราคาตอนนี้อยู่ที่22บาท40 สตางค์นะครับ วอลลุ่มก็เยอะอยู่นะครับ3วันนะครับดูครับแรงซื้อก็เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ วอลลุ่มด้านล่างนะครับ ใครที่จะเล่นก็ ผมแนะนำนะครับ ไปเช็คพื้นฐานให้ดีก่อนนะครับเช็คข่าวให้ดีก่อนนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็ เป็นผลมาจากการบ้านเมื่อวานนะครับก็คือหุ้น CPN นะครับ ก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ จากเมื่อวานปิดที่62บาทนะครับวันนี้ปิดที่62บาท50สตางค์นะครับ ก็ถือว่าไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นก็ไม่ทันแล้วนะครับต้องรอย่อเท่านั้นนะครับเพราะว่าขึ้นไปสูงมากๆแล้วนะครับตัวนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็เอา5หุ้นมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ